ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหก็เรียกว่าสั่งถอนทันทีหลังจากไทยเรารุกเต็มขั้นบุกยึด20จุดแนวรบตั้งแต่เขาพระวิหารครับจนไปถึงพื้นที่ช่องบุกซึ่งก็ระเบาฐานขมรแตกเป็นเสี่ยงและรายงานล่าสุดกองทัพเรือของไทยเราเองครับก็มีการไล่ตับเพิดฐานที่มั่นขมรที่อยู่บริเวณบ้านจำรากถอยร่นแต่กระบวนกลับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานนี้ทำเอาฮุนเซนกระอักได้เลยเพราะกลายเป็นว่า ทหารไม่อยากรบทหารไม่ทําตามและยอมแพ้ไทยเราทันทีโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานก,การณ์ล่าสุดตามในชายแดนของไทยเรากันก่อนที่เมื่อคืนนี้เนี่ยทางกองรบัที่สองก็มาถแถลงอย่างเป็นทางการว่ามีโดนของเขมรน,นั้นบุกล้ำมามา50กว่าลำซึ่งทางฝั่งเราเองครับก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเยี่ยมฐานทหารบริเวณภูมเขือและก็พานยาวเพื่อที่จะดูแลความพร้อมของกําลังพลและก็กําชับมาตรการ,รเสริมในการป้องกันภัยคุกคามก็คือกางตาข่ายป้องกันจากโดนมากขึ้นที่เหมือนตอนนี้กําลัง ถูกใช้เป็นเครื่องมือข่าวกรองและก็โจมตีในหลายพื้นที่ยังรวมถึงเสริมกําลังรัดตระเวนทางอากาศเพื่อเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวจากเขมรได้ทันท่วงทีรวมถึงจัดหน่วยสังเกตการบนพื้นที่สูงครับที่สามารถตรวจสอบความเคลื่อนไหวของฝั่งกบูชาได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นก็เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของฐานได้เราครับกับบริเวณบริภูมะเขือที่เราสามารถกิตได้ถึงแม้ว่าเราจะจิดภูมะเขือได้เนี่ยแต่ว่าในช่องเขาตรงนั้นเนี่ยที่มันกั้นระหว่างปราสาทเขาพระวิหารกับภูมะเขือมันก็ยังมีฐานของเขมรที่ ยังตึงกำลังไว้แน่นอยู่แต่ว่าในส่วนของภูมิะเขือนั้นเราสามารถยึดได้เบสเส็จ100%แล้วก็ไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับยังมีรายงานล่าสุดที่ผมเชื่อว่าพี่น้องจะไรเราอิ่มใจกันแน่นอนเพราะตอนนี้ ในตลอดแนวชายแดนครับประมาณ50กิโลกลายเป็นว่าทหารคขมรนั้นเริ่มถอยทิ้งฐานที่มั่นหลายต่อหลายจุดเลยแล้วฐานได้เราก็ใช้โอกาสนี้ครับเข้าควบคุมพื้นที่ได้มากกว่า20จุดพื้นที่โอ้โหเยอะมากนะครับแล้วการที่เราควบคุมได้แบบนี้เนี่ยมันสร้างความได้เปรียบชัดเจนเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่ายัางคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจสาหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของเรานอกจากประเด็นเรื่องของการเปิดปิดดันอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับก็เป็นเรื่องของกองรับภาคที่2ที่ยังคงระอุอย่างต่อเนื่องมีรายงานออกมาว่าทางกัมพูชานั้นเริ่มจะทิ้งฐานที่มั่นตามแนวชายแดนหลายต่อหลายจุดซึ่งก็เป็นรายงานจากผู้สื่อข่าวสายอาวุโสข,ของทหารไทยเราเองนะครับออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ที่มั่นของกัมพูชาเองก็เริ่มว่างมากขึ้นฝั่งที่อยู่ติดกับไทยครับอยู่ดีดๆเขาก็ถอยไปเองเ ฐานแต่ว่างเป็น10ฐาน20ฐานซึ่งก็มองได้หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็น่าจะสะท้อนว่าฐานกัมพูชานั้นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นเพราะฐานได้เราเอาจริงครับหลังจากไม่รับพัญทีสองประกาศไปเลยว่าถ้าเกิดมีการลุกล้ําเข้ามาเขตแ,แดนไทยเราก็ให้ยิงได้ทันทีซึ่งเราก็มีการยิงไปแล้วนะเป็นการยิงขู่เป็นการยิงแบบให้ขมรนกลัวก็เลยไม่กล้าเข้ามาแล้วอีกอย่างหนึ่งครับกรณีทหารบ้านในพื้นที่แนวรบ ติดกับไทยนั้นยังมีความระทมใจที่ฮุนเซนไม่สนใจโดยเฉพาะเรื่องของทิ้งศพแล้วยังรวมถึงเรื่องไม่จ่ายเงินเดือนสวัสดิการในช่วงการสู้รบซึ่งมีผลต่อสภาพจิตใจของทหารขมิญแนวหน้าเป็นอย่างมากนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นทหารขมิญแดงเก่าที่อยู่ติดชิดขอบชายแดนเลยแล้วกลายเป็นว่าไทยเราก็ฉวยโอกาสจังหวะแบบนี้แหละครับที่ต้องรบมือให้เลยกับทหารไทยเราทุกนายด้วยนะเพราะว่าหลายจุดครับไทยเราก็มีการเฝ้าสังเกตการความเคลื่อนไหวของกัมพูชาว่าเขามาอยู่แบบถาวรไหมอยู่แบบ ไปไปมามาไหมซึ่งบางจุดเนี่ยอยู่กันเพียงแค่ไม่กี่คนไม่ถึง10คนด้วยซ้ำนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการลาดตะเวนเข้าไปหากพบว่าฐานกัมพูชาออกจากฐานเมื่อไหรเนี่ยเราก็จะเข้ายึดทันทีเลยแล้วก็มีการวางรวดหนามแบบเสร็จสับพอฐานกัมพูชาย้อนกลับมาเนี่ยมันก็ขึ้นไม่ได้ซึ่งก็ยังยกตัวอย่างมา1ฐานนะครับเป็นฐานที่บู้บังคับหน่วยขเขมรน,นั้นสั่งให้ฐานของตัวเอง ยิงต่อกอนกับฐานได้เราแต่ว่าคาเมรไม่ยิงครับโดยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่อยากรบแล้วที่พิกไปกว่าน,นั้นครับยังมีคลิปของฐานคาเมรที่มีการตะโกนพูดคุยกับทหารไทยเราว่าไม่คิดถึงครอบครัวเลยเหรอเพราะว่าพวกเขานั้นอยากกลับบ้านกันแล้วซึ่งถ้าฐานไทยไม่กลับเขาก็กลับบ้านไม่ได้แล้วก็ยังมีการบอกอีกนะครับว่าการที่ฐานกัมพูชาถอยออกจากฐานไปแบบนี้อาจจะเป็นการน้อยเนื้อต่ําใจที่ผู้นําฮุนเซนดูแลแต่หน่วย BHQ ครับหรืออาจจะ หากมุมไปกว่านนั้นเลยเป็นวิธีการถอยไปรวมกับทหารกลุ่มใหญ่แล้วก็ใช้วิธีการลาตะเวนแทนที่จะอยู่ประจําฐานแต่เมื่อเขมรถอยไปแบบนี้ครับมันก็หวานปากทหารไทยเราเลยก็เข้ารุกยึดพื้นที่ทันทีซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ที่เราสามารถยึดได้มันมีระยะทานทั้งหมดเนี่ย เกือบ60โลนะครับตั้งแต่เขาพระวิหารไปจนถึงช่องบกเราจดได้มากกว่า20ฐานแล้วเป็นความฉลาดที่เราไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้อาวุธหนักกันเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันมันเป็นห่วงของเวลาหยุดยิงไม่อาจจะใช้กําลังหรือว่าอาวุธได้แต่เราใช้สมองครับเมื่อนารกเมนปล่อยฐานละเลยแบบนี้เนี่ยเราก็เข้าไปยึดเลยทันทีซึ่งก็เหมือนเป็นการสะท้อนให้เห็นเหมือนกันนะว่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ของไทยเราหรือเป็นพื้นที่ซับซ้อนเนี่ยทหารไทยเราครับก็จะทําการยึดถูกพื้นที่เลย เพราะฉะนั้นบริเวณปราสาทตาควายก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่หากมีโอกาสที่จะยึดคืนไม่ว่าจะเป็นการรบหรือว่าการเข้าตีเราก็จะเอาคืนแน่ๆน,นี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดจากสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าเราได้มา20กว่าฐานมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนดูสภาพด่านขมรก็ไม่ค่อยอยากรบเท่าไหร่นะครับดู เป็นการใช้ชีวิตมากกว่าแตกต่างกับฮุนเซนที่อยากได้หลายตัวหลายจุดแต่ตอนนี้ปล่อยทิ้งฐานละเลยตอนนี้ฮุนเซนเหมือนจะยังไม่รู้และก็นายทหารใหญ่ๆยศใ,ใหญ่ของเขมรก็จะยังไม่รู้เท่าไหร่ว่าทิ้งฐานที่มั่นไปแล้วนะครับอาจจะไปรวมกับกลุ่มฐานใหญ่เลยแต่ก็ต้องลึกเข้าไปในดนแดนกัมบูชาพื้นที่พิพาทพื้นที่ทับซ้อนไทยเราก็ยึดไว้ได้เกือบหมดกับ50กิโลตามแนวชายแดนและที่ยิ่งไปกว่าน,นั้นครับมันยังมีรายงานอัปเดตออกมาอีกแล้วกับว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นพท ดุลบุญธรรมเจริญเป็นอดีตแม่ทัพภักที่2ครับที่เคยบัญชาการเกมรบบริเวณดังกล่าวมาเมื่อปี54และเป็นคนยึดปราสาทต,ตาควายได้ตอนนั้นซึ่งก็ทําให้กัมพูชามีหนาวอีกรอบหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอดีตแม่ทัพที่2นักรบแห่งอีสานใต้จอที่จะมาทําการคุมเกมรบเองในห่วงที่สถานการณ์ตาม,มชายแดนยังอ่อนไหวอยู่นะครับทั้งเรื่องของการเปิดปิดด่านและก็เรื่องของการถอนอาวุธหนักการรวบวมเก็บกู้ทุนระเบิดการปราบสแกมเมอร์ ขเขมรก็ยังไม่ได้ลงดีเทลมากเท่าไหร่แล้วกลายเป็นว่าเราจะเปลี่ยนหัวเรือครับเอาคนที่มีประสบการณ์มากขึ้นแบบที่เคยผ่านห่วงกันรบมาก่อนก็เรียกว่าพลโทอดุนนันถือเป็นนายทหารนักรบแห่งอีสานใต้แท้จริงเลยที่ได้เคยคุมกําลังพลมาเจอกับขเขมรหลายต่อหลายครั้งเลยโดยเฉพาะนนในปี54และก็ได้ประทะกับฐานกบ,บูชาต่อเนื่อง12วันในพื้นที่ปราสาทตาเมืองปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตอนนั้นก็รับผิดชอบพื้นที่ปราสาทตาควายได้และวางแผนควบคุมอํานวยการยุทธรวมถึงเเขข้้าาาาททกกรรรบปรบปะะจิััมมน,นีถึงแว่ อยู่ในพื้นที่เสียเปรียบก็าตามปะดะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนซึ่งการสู้รบครั้งนั้นก็ส่งบลให้ทหารกัมพูชาครับสูญเสียเป็นจํานวนมากจนต้องขอเจราจาหยุดยิงกับไทยเราซึ่งรอบนี้ก็ยิ่งทำให้ฝ่ายกัมพูชานั้นต้องหวั่นเกรงมากยิ่งขึ้นเพราะคือทหารภาคสนามที่รู้จักพื้นที่แล้วก็ยุทธวิธีบริเวณแนวชายแดนเป็นอย่างดีรวมถึงยังมีเครือข่ายสัมพันธ์ทางการเมืองและก็ทหารที่แข็งแกร่งมากๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับถ้าเกิดมีการรบกันอีกรอบนึง คมเมเละแน่นอนกับรอบนี้เอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับพูดถึงกองทาาัพที่2กันแล้วมาพูดถึงชายแดนจันทบ,บุรีตราดกันบ้าง ในขณะที่ฝั่งตะวันออกของเราเนี่ยก็ยังมีประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามเช่นเดียวกันและล่าสุดกองทัพเรือเองก็ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้ากรณีการลุกล้ำดินแดนบริเวณบ้านจำรากซึ่งเป็นพื้นที่ของไทยครับตามมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นและก็อยู่ภายใต้กรอบรด้วยความเข้าใจหรือว่าสัญญา MOU ปี2 5 4 3ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นมีการลุกล้ำดินแดนของไทยเราเข้ามาแล้วทางกองทัพเรือนั้นก็ได้ออกมารายงานความคืบหน้าทันทีเลยซึ่งก็เตรียมพร้อมยกระดับทันทีหากว่ากับบ และจะลุยรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างกรอบคูเลตกับสามือที่บ้านชำรากจังหวัดตราดนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับเป็นฝั่งของเขมรที่มีการลุกล้ำบ้านจำรากเข้ามานะครับแล้วไม่ใช่ลุกล้ำเพียงแค่ปีนี้ปีเดียวหรือว่าเพิ่งลุกล้ำนะแต่ว่าครอบครองอยู่มานานหลายปีเลยครับก็ไม่มีใครกล้าดําเนินการซึ่งฝ่ายไทยเราครับก็มีการทาหนังสือแจ้งฝ่ายกัมพูชาไปแล้วนะแต่ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือว่ารื้อถอนแต่อย่างใดแล้วมันก็ทำให้รายงานล่าสุดออกมาจากกองขศก,กองทัพเรือก็มีการกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวครับอยู่ในพื้นที่ฝ่ายไทยตามการอ้างสิทธิ์ U43 แลพะพอเขาตวรวจสบบบก็ การสร้างสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวซึ่งเราก็ประท้วงมาโดยตลอดหลายตัวหลายครั้งเพื่อที่จะให้ทางกัมพูชาออกจากพื้นที่นะครับแต่ก็ไม่มีการออกเลยมันก็เลยทำให้กองทัพเรือของเราใช้ไม้แข็งเลยครับจะออกหรือไม่ออกสุดท้ายครับปัจจุบันตอนนี้กองทัพเรือก็ได้ผลักดันให้หราฐกัมพูชานั้นออกจากพื้นที่ดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือว่ากรอบคูเลตแต่อย่างใด ออกโดยดีออกแบบฉับพลันซึ่งเราก็วางกําลังในพื้นที่และก็ได้มีการเฝ้าติดตามสิ่งที่กัมพูชาได้ตกลงกันไว้อยู่ถ้าหากคุณผิดสัญญาเมื่อไหร่ก็เตรียมยกระดับมาตรการขั้นต่อไปหากไม่ได้รับความร่วมมืออันนี้เป็นสิ่งที่กองรบเรือชี้แจงออกมากับกรณีของกระเม่นนั้นลุกล้ำบ้านชํารากของไทยเรานะครับซึ่งลุกล้ำเข้ามา3จุดด้วยกันจุดที่1เป็นกองร้อยต่อชดดองของกัมพูชาที่มีอาการล้ำเข้ามาประมาณ15เมตร จุดที่2ก็เป็นแนวคูเลตบริเวณสวนยางซึ่งมีแนวสวนยางของพื้นที่ล้ำเข้ามาประมาณ125เมตรครับแล้วก็จุดที่3เป็นกองร้อยรอว1ซึ่งมีแนวคูเลตล้ำเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของไทยเราเนี่ยประมาณ30เมตรโดยตอนนี้ทั้งสามพื้นที่ดังกล่าวขาเขมรก็แต่กระบวนการไปที่เรียบร้อยนะครับเพียงแต่ยังไม่ได้มีการกบคูเลตยังไม่ได้มีการถอนสิ่งบุกกสร้างออกไปโดยเราก็มีเงื่อนไขยอยู่2ข้อนะครับข้อแรกก็ให้กําลังพลของขเขมรน,นั้น ออกจากพื้นที่ดังกล่าวโดยทันทีข้อที่2ก็คือจะต้องไม่มีการดําเนินการสร้างหรือว่าขุดเพิ่มเติมและเราเองก็จะติดตามดําเนินการอย่างใกล้ชิดแต่ว่าก็ยังมีรายงานล่าสุดมีคลิปและก็ภาพออกมาเช่นเดียวกันครับที่ฝั่งขเขมรน,นั้นกับฐานจอมมวยครับใกล้กับพื้นที่บ้านจารากมีการขุดคูเลดว่างกระสอบทรายลุกล้าดินแดนอีกแล้วโดยเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากครับกับฐานประจําการของขเขมรกับฐานจอม,ม่วยตรงบริเวณพื้นที่บ้านธรรมดาจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชาเองก็กําลังเร่งดําเนินการ ขุดคูเลศแล้วก็วางกระสอบทรายเป็นแนวยาวต่อเนื่องมาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสำหรับจุดดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นวันที่ลุกล้ำนานมากๆซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบ เหตุผลนี้แน่ชัดว่าการสร้างแนวคูเลตแบบนี้เนี่ยจะมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่แล้วก็ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าปีิดังกล่าวนั้นเป็นจุดที่อ่อนไหวพอสมควรเลยซึ่งเราก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อนเนื่องครับเพราะมีหลายพื้นที่ทั้งกองทัพภา,าคที่2กองทัพภาคที่1นึ่ชายแดนจันทบุรีตราดกองทัพเรือก็ต้องเฝ้าระวังติดตามเหมือนฮุนเซนเนี่ยจะเริ่มเปิดยุทธการก่อกวนเราแบบแนวยาว800กิโลเลยกับสถานการณ์แนวชายแดน ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรายังไม่มีการปักปันเขตแดนยังไงก็หนีไม่พ้นยังต้องเจอแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆซึ่งเราก็ต้องเด็ดขาดถ้าเกิดไม่เด็ดขาดเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาที่เรื้อรังยาวนานมากยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนที่เราประทะกับลาวในพื้นที่บ้านรวมเก้าหรือว่าเนิน1428ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยยังปักปันเขตแดนกันไม่ได้นะครับยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่ซึ่งตอนนั้นลาวก็เข้ามายึดเนิน1428 แล้วไทยเราเองก็ไปแย้งนะครับว่านั่นมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะมันไม่ใช่ของเรา100%ก็มีการประทะก,กันเกิดขึ้นในปี2530จนต้องมีการปักปันเขตแดนและก็ตกลงกันนะครับพื้นที่ตรงนั้นก็กลายเป็นพื้นที่ห่วงห้ามไปเลยจาก 1, 4, 2, 8, เนิน1428ลาวก็ถอยล่นไป3กิโลไทยเราก็ถอยลุ่นมา3กิโลมันก็เลยทําให้สงบมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นกับทางฝั่งของเขมรนะถ้าเกิดเรายังไม่มีการปักปันเขตแดนก็น่าจะยังปะทะกันตามแนวยาวแบบนี้อยู่ซึ่งก็ต้องรอบเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเขมรจะยอมหรือไม่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ตอนนี้เรายึดได้แบบเสร็จสับและจะยึดแบบถาวรด้วยยังไงรอบเดตความคืบหน้ากันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเตอร์จีน่ามิคโคจำตู้เตจีน่าเจ้ามูถอยเต้าจำเตอร่เจ้าเต้ถอยเต้าถอยเตอร์จีน่าถอยอะไรเออทำไมเตอร์จีน่มูเจอร์จีมันบานเตอร์จีน่มูไอ้เจียน